นซื้ออย่างขกีประเต้ก็คือส่งน้้วในนั่นแหะอืมตัวไหนฮะจ้าพันนอนสุดตัวโอ้ตัวสองพันเหมือนหอะ่ะเหมือนตัวนี้บตัวคนนี้โบเมนอันมันหัาตัวนั่นน้อยพูดเบาๆตัวใหญ่ เมื่อหน้าเราเก่ามาเจ็บคอแลนะอันนี้เป็นอย่างจะมาจงไหนมองมาจงไหนเจ็บคอคือกันนะเจ็บป้าเอ้โมไดอันนั้นย้าเยืนงย่วนกินอ่าน,น้ำกินข้าวกอนยฟังประตูเกือน เป็ดเกลือไก่อยู่คน,น,นลูกพนะ่อไก่เราตุ้ยเกือเป็ดเกลือไก่อยพ่อไก่เราชิ้นก็สนุกนะชิ้นก็ยิน้ีไหมนี่อืมเหมืนน้ำหอนพักอย่งังเชย่าไม่หอนพัก สวยนอนไอลิงร้อนห่างเครื่องเห็นรูปได้เศร้าแล้วก็ไปส่งแล้วก็เป็นกวดอยูวนนประกันเพื่อนแะละอยู่คลินิกดูประกันเพื่อน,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 ป,รน,นประกันสังคมยวนบอนที่ว่าเขาเคยเห็นทายคลิปนะประกันสังคมของตำวรวจพอกาน,นัน เจ็บแก้มเจ็บแก้วบ่เจ็บแก้มเนี่ยชงใส่เซ็นต์ประการอันหัวน้ำหัวน้ำพักไม่ไหวละที่ไปกินแนนเขาเปียกน้องเซร็จมันถามมัน ากินข้าวเปียกขา้าวบ่เลยกินเพียงกินข้าวเปียกขา้ขาวข้าวละวันกินข้าวเปียกหมกกูก็ยากกิน เมื่อวานนี้ยังดีๆอยู่ลุกสวยมาแล้วเก็บคอเที่าวากินยาเนี่ยทีสมองก็หาโมงกินเท่าน,นึงเอ้วตัวคอเริ่มแห้งๆเนี่ยแต่ยังเก็บอยู่ Yeah. บเบอมเบียพักเขาเริ่มแตกนอนเลยมัยนมาชอพ้าอะไรเบอรเบียจิใ่จอะตนี่จาเบียพักอย่างเดิมนะเอาลงใจแล้วก็ลืม เดว่ามีแลดดพร้อมหอมดเลยน้อยเนี่ยมวนนี้ฝั่งมันนั่นน่นมันหักก็เริ่มพุดขึ้นมาเถิต้นเถิต้น,ตนมาแล้วก็เมียนอันนั้นพร้อมมีบิดรูตตัวนี้น่ยแั้ตัวนี้จะเป็นเบ,บ้บิดรูตน,น้อยนี่กดขึ้นมาละ แล้วก็มีวันหัวใจเทา้าหัวใจเทา้ากับตัวนั้นมี่ยอมม้วนล้มบุ่งไปองี้อยู่อันนี้สิพายบ้างภาคนี้อันนี้เน,นีเบี้ยนนนหมักเพชเรเบี้ยมักเพชเรเบี้ยมักเพชเรยพชอ,ยอย่างกับโบมูนะมันมีลายมาอย่างแบบนี้ฮะสิงโก อ่าซานหางลอกแดนนั่นเั่นถ้าหอนละนาซิงโกก็ได้เออมามือมาเบิงผักต่อตอนนั้นนั่นผักปูเลือซื้นแเด็กเมืกเลนมืองเลนปลูกเหมือนั่นก่นอยากซื้น,น,น,นแดยละเริ่มซื้อนละอีน อันนี้แม่นะไดแอนซื้อเมือนกิ่นขปุ้นนะนะแล้วเอาอันนั้กายมันมาปักมึงถึงสี่ร้อดบอแต่ว่าแกนมันก็มีแหละแต่วันลองปักตัวนี้มึงอันนี้ก็ยากพักเอี่ยงเอาใส่แล้วก็ลืมนานตัวน,นี้ตัวนี้นานที่สามนานที่สองนานที่หนึ่ง ตันนี้ค่ะเริ่มแต่งนอแล้วออกลงกับโหู้คือการบำเม็นพักเอียงลืมหลายพักแหงอันนี้พักหอมน้อยปลูกได้สามเมื่อแล้วยังบออกหาก็ออกแต่วนันนี้มันเรียบนะจากสิแตกโบ แมนหัวหอมตัวเอาใหญ่ในหนึ่งนะนะมือเดียวสองมือก็เล่แมนปงยอดละพอดินเหมือนซุ่มมันนี่ม้าหนานี่หนานตัวนี้หนาน,าน,น,าต,น,นาตัวนี้นี่แมนพักห่มพักห่มแดงเนาะประมาณนี้แหละคานบ่แมนพักห่มแดงอะแมนพักพักกาดแดงพักกาดซ้อมแดงคะนะ Ah, ya, bukan sih, fitnah ke